สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับ เจ็ดวัน เจ็ดลุคเจ็ดสไตล์กันภาคที่ สิบเอ็ด แล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่แบบติดตามกันอย่างต่อเนื่องทำให้ชีว่ามีแรงผลักดันที่จะทำ อี พี ถัดๆไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบหรือไม่ชอบแบบไหน อยากให้ปรับปรุงหรือว่าเพิ่มอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ ถ้าเกิดว่าชีทำได้เนี่ยชีจะทำให้นะคะ และสัปดาห์นี้เนี่ยชีจะแต่งตัวยังไงบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะ และลุคนี้นะคะก็คือลุคแรกของสัปดาห์นี้เลยค่ะ ซึ่งลุคนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นไหมว่ามีกลิ่นอายของความเป็นแบบอินเตอร์อินเตอร์เบาๆไหมคะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบว่า bodysuit สีน้ำตาลนะคะ ซึ่งชีก็เลือกมาใส่กับสีขาว ซึ่ง bodysuit แบบนี้คือชีชอบอย่างหนึ่งคือใส่แล้วมันจะดูอึ๋มค่ะ คือใส่แบบนี้แล้วมันทำให้ดูมีรูปร่างที่สวยงามขึ้นนะคะ ชีก็เอามาตัดกับกางเกงสีขาวนะเพราะก็ในลุคนี้เนี่ยชีมีการทำ how to contour ขาด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะไปดูนะคะว่าขาของชีทำไมดูเล็กเรียวขนาดนี้ก็ไปติดตามชมได้ที่ช่อง Archita Station ค่ะ เอาละค่ะ ก็มาเจอกันในช่วงเช้าแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นเสื้อยืดของชูนะคะชีซื้อมาจากเกาหลี จะบอกว่าเสื้อยืดตัวนี้มันเล็กมากอะมันเหมือนเสื้อเด็กแล้วมันมีไซส์เดียวด้วยนะ คือแบบถอดออกมาแล้วเหมือนเสื้อเด็กเลยนะคะ แล้วก็ใส่กับหมวกนะคะ เป็นหมวกสีชมพูอ่อนนะคะ ซึ่งหมวกใบนี้ชีซื้อมาจากญี่ปุ่นก็ดูน่ารักดี แล้วก็ปล่อยผมตรงแบบนี้ แน่นอนว่าวันที่ชีปล่อยผมเนี่ยแสดงว่าชีสระผมมาแล้วเมื่อคืนนะคะ แล้วก็หยิบใส่กับกระโปรงจีบสีดำแบบนี้นะคะ ก็จะได้ลุคที่ดูแบบหวานๆนิดนึงค่ะ การแต่งหน้าดูจะแน่นสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องไปคุยงานสองที่ด้วยค่ะ ก็วันนี้เนี่ยเป็นวันว่างของชีนะก็เลยแต่งหน้าลุคเกาหลีฉ่ำๆว่างๆแบบนี้นะคะนี่เนี่ยมันก็เหมือน everyday look เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าชีจะเน้นผิวให้มันดูฉ่ำขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็มีการแต่งหน้าโทนแบบปัดแก้มใต้ตาอะไรเงี้ยให้มันดูน่ารักสดใสมากขึ้นนะคะ เป็นวันว่างของชีคือว่างมาก คือไม่ได้กะจะไปไหน คิดว่าอาจจะไปซูเปอร์นะคะ แล้วก็กลับมาที่บ้าน แล้วก็อาจจะมีไปทานข้าวกับครอบครัวในตอนเย็นนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นวันอาทิตย์ด้วย ก็เลยใส่เสื้อกล้ามตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อกล้ามสีขาวใส่ง่ายๆกับกางเกงยีนขาสั้นเลยค่ะ แล้วก็วันนี้ใช้ถุงผ้าสีเทา นะจริงๆแล้วเนี่ยชีไม่ได้ทาปากสีแปลกๆมาหลายวันแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าหัวเปิงมาก คือชีกลับมาจากเมกะบางนาแล้วนะ ตอนนี้คือแบบกลับมาเตรียมของนะคะ แล้วก็จะออกไปที่สยามต่อเลยนะคะ วันนี้นี่ตื่นมาแบบยุ่งวุ่นวายในเรื่องของงานทั้งวันเลยนะคะ ก็เลยแต่งตัวที่มันดูแบบเหมือนจะชิลแต่ไม่ชิลนะคะ ไปใส่เป็นเสื้อเชิ้ตกับกางเกงขาสั้นนะคะ ซึ่งเสื้อเชิ้ตตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตสีกลมนะคะของ Ralph Lauren ค่ะ ซึ่งสำหรับใครที่ชอบในแบรนด์ของ Ralph Lauren นะคะ ก็สามารถไปดูได้ เพราะว่าพี่ชีเนี่ยเปิดร้าน pre-order ด้วยนะคะ เดี๋ยวชีจะทิ้งเอ่อ ไอ จี ของพี่ให้นะคะ เป็นพี่ชายของชีแท้ๆ รับรองว่าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วเวลาที่ชีใส่เสื้อสีเข้มอ่ะ ชีจะชอบปล่อยผมไปเลย เพราะว่ามันจะได้แบบเหมือนตัดกับสีผมของเราชัดดีเนาะ ดูมัน contrast กันดีนะคะสำหรับลุคนี้เลย กันเพราะว่านานๆทีเนี่ยชีจะแต่งตัวฟรุ้งฟริ้งจัดเต็มขนาดนี้นะคะเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยชีจะต้องไปงานวันเกิดของน้องบีน่านะคะซึ่งเขาจัดธีม mermaid นะซึ่งก็บอกตามตรงเลยว่าชุด mermaid ชีก็ไม่มีนะคะแต่ว่าพยายามจะเลือกโทนสีให้มันเข้ากับ mermaid มากที่สุดก็คือการเลือกใส่กางเกงสีเขียวนะกับเสื้อสีชมพูซึ่งจริงๆแล้ว mermaid เขาจะใส่เป็นเสื้อสีม่วงป่ะแต่ว่าชีไม่มีสีม่วงนะคะก็เลยเลือกการทาลิปสติกสีม่วงแทนซึ่งสำหรับ how to การแต่งหน้าในลุคนี้นะคะชีก็มีการไลฟ์สดไปด้วยค่ะถ้าเกิดว่าอยากดูนะก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage แล้วกันนะคะ นะคะก็คือวันแรกเลยหลังจากที่ชีทำสีผมนะคะตอนนี้ชีก็ทำสีผมใหม่นะเป็นสีเทาอย่างนี้เลยนะคะถ้าวันไหนไม่แต่งหน้าแต่งหน้าเบาเนี่ยไม่รอดเลยนะคะแต่งหน้าเกาหลีไม่ได้เลยวันนี้เนี่ยก็เลยแต่งตาหนักขึ้นมาสักนิดนึงนะคะแล้วก็ติดขนตาปลอมด้วยค่ะวันนี้เนี่ยชีใส่เป็นเกาะอกนะคะซึ่งชีชอบตัวนี้มากคือ detail มันดีมากๆเลยนะคะมันจะเป็นชุดแบบคล้ายๆชุดผูกโบอะน่ารักดีนะซึ่งอันนี้เป็นร้านใน ไอ จี นะของรุ่นพี่ชีเองชื่อร้าน Miss Modern Boutique นะคะ
Party till the morning light. Let the music take away.
เอาละค่ะแล้วก็มาเจอกันในลุคสุดท้ายของ อี พี นี้เลยนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยโหชีแบบตารางคิวแน่นมากนะคะคือตอนเช้าเนี่ยจะต้องไปคุยงานก่อนเนี่ยส่วนช่วงบ่ายเนี่ยชีต้องไปตัดไหมที่โรงพยาบาลเนี่ยเพราะว่าชีผ่าฟันคุดมาเนาะแล้วก็ตอนช่วงเย็นเนี่ยคิดว่าจะเข้าเมกะบางนา EVEANDBOY นะคะเพราะว่าจะเข้าไปเช็คสต็อกสินค้าเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยก็เลยแต่งตัวที่แบบว่าค่อนข้างเปรี้ยวแซ่บนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าการไปคุยงานตอนเช้าของชีเนี่ยไม่ได้เป็นทางการมากนะวันนี้เนี่ยอยากจะมีธีมให้กับตัวเองนิดนึงนะคะคือลายทหารนั่นเองค่ะก็มันเข้ากับสีผมแบบนี้ดีนะได้ลุคที่ดูแบบเทาๆเขียวๆทะมึนทะมึนนะคะแล้วก็เล่นกับเมคอัพให้สนุกด้วยการแต่งหน้าแบบ everyday look นี่แหละแต่ว่าเน้นโทนสีปากให้มันดูเปรี้ยวแซ่บกันไปเลยให้มันเข้ากับลุคนี้ด้วยนะคะ และแล้วก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการแต่งตัว เจ็ดวัน เจ็ด ลุคใน อี พี นี้นะคะซึ่งสำหรับ ห้า ลุคแรกเนี่ยชีถ่ายมาตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมแล้วนะคะส่วน สอง ลุคหลังเนี่ยเพิ่งมาถ่ายตอนนี้เลยนะสำหรับลุคในช่วงหน้าหนาวลุค winter แบบนี้เนี่ยชีจะแต่งตัวยังไงบ้างให้เข้ากับประเทศไทยของเรานะคะก็ฝากติดตามชมด้วยละกันค่ะใน เจ็ดวัน เจ็ด ลุค เจ็ด สไตล์วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Scream all night.